สบายดีท่านผู้ชม
พี่น้อง พี่น้อง ผู้ได้ถือเลขนะ ฮะ อย่าบอกด้วยว่าไม่ได้ซื้อเศร้าเศร้าเอา อืม
ไปบ่เสื้อดอก
อืม
อืม แล้วก็บ่ต้องมาทักหาบ่มีเด้อ
เอา
เอา ว่าบ่มีซื้อเลขไว้ได้หลายบ่งวดนี่ว่าซั่น เอา
บ่มีบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ อันนี้เรื่องจริง บ่ได้สนใจกับเลขกับเบอร์
ให้ถึงอย่างอย่าลืมโอนค่าขนมมาให้น้องเอี้ยงด้วยลูกอ้าวเดี๋ยวลูกสัอย่าลืมโอนค่าขนมมาให้น้องเอี้ยงนะจ้า
น้องเอียงหรือแม่มัน
อืม
เอา
ไม่ได้ซ่อนะ อืม ถ้าไม่โอนมาในงวดหน้าจะไม่ให้จิกเอา
จิกไม่จิกกูก็ดู
เอา เด้อพี่น้องดีใจน้ำสุขุทุกคนที่ถือเนาะพี่น้องเนาะ แต่กะแมนอยู่เลขมันอั้นหวยมันอั้นสามเก้านะอีอย่างมันก็บอกตรงอีหลอ เขาก็หงึดน้ำมันอยู่เดียวนี้นะมาตรงโพดตรงโพดแท้ <coughs> จนหัวจนอ่อนหัวคนหลุม ตรงโพดตรงโพเห็นว่ากันเลยเนาะ
เฮายังบ่คิดว่ามันสิออก
ไปถือก็ดีใจน้ำจ้า งัว หุย แต่หมูหยันหมูงัวเลยเนาะ โอ้ย
วันนี้ก็มากับ
น้องแทนอุ้ยสิรับแล้ว
แทน
เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยรับแล้ว
เอา ขึ้นรถยังแง่งแง่งอยู่
รับแล้วจ้า อาณาพี่น้องดีใจนำ ผู้ที่ถือเด้อดีใจนำหูอยู่ว่ามันอั้นนะแต่ว่าทั้งเฮาบ่ได้อั้นเด้ เนาะ ดีใจนำหลายคู่หลายคนกาถักมาขอเลขบัญชีที่โอนมาให้ค่าขนมเอียงค่าอาหารเอียง
มันเป็นเลขดังนี่อย่าง
ขอบใจหลายๆ แต่ตอนนี้ขอโตไปตลาดก่อนยังไม่ได้ว่างตอบเลยถักกันมาวุ่นวันวุ่นวันอยู่โทรกันเข้ามาสนั่นหวั่นไหว ตอนนี้ขอไปหาแนวกินลงท้องก่อน หิวมันบ่มีแนวกินเลยนี่ ไปตลาดจ้าตลาดแรงเนาะ อยู่ปุแหละบ้านดงดอกไม้
เอานะคือสิบ่ได้ย่างตลาดแรงดอก
เบิ่งจากสภาพ
จะได้อุ้ม อุ้มหลาน เอาตอนเอาขึ้นก็ไม่อยากขึ้นนะแง่แง่อยู่ไม่อยากขึ้น พอขึ้นรถแค่นั้นแหละบ่พอหานาทีแล้ว
อาซัมนี่อย่าลืมโอนเอา
อย่าลืมโอนเด้อป้าลุง
ไปหาสื่อของก่อน มาพอมาเจออันผู้บ่าวน้อยเตะบานพี่น้องเอ้ย เตะบานบุญเฮือนหิน ปะปะ หาซื้อของกินนะเว้ย คือเงียบแท้ตลาด ฉันไปหิวข้าวว่ะ
โอ้ยคือบ่มีหมากยังปนบ่ หมากอีหยัง <laughs> หมากไม้คอยนั้นเหลืออยู่ใดหนึ่งสองสามสี่ห้า
ปลาหมึกอันนี้บ่ที่เราฝากมาซื้อนะ
อ่ะ
นคร
คุณไปเบิ่งหาน
ปลาหมึกนี่
เดี๋ยวขากลับมาก่อน
เออ ไอ้เปิ้ลเบิ่งอันนี้แล้วนี่แล้ว
เออ
ของไผค่ะ สองมือได้บัด
หนังเจม
เอ็นจี
สินหมูหรือสินงัววะ
ห่านนี่มาใหม่ๆปลาหมึก
อันนั้นแม่สะคอนนี่เราว่าเอาตัวนี้บ่
บออันนี้หางมัน
เอา
หางมันอันนี้
เราให้เอาหนวดหรือเอาหยังเดี๋ยวนี้
อานากระทะมึงดูโลเถอะ
อันนี้หางกิโลละ
โลร้อย
เออซ้ำกันแต่หางมันสิดีกว่าหนวดเด้อก็หนวดอะมัน
กุ้งรสเท่าไหร่เนี่ย
โลละร้อย พอสิใครก็หนวดหนวดมันเอามันต้องมาแกะมันลอก ลูกกุ้งตัวใหญ่นะว่า ไปไปเบิ่งก่อนพามาจังได
ไปสู้ เอาโจทย์เก่า อืม เอา ใช่ไหมแล้วเสียงดังฟังสัตว์ครับ
เวลาเขาคนสั่ง
อีหยังอันนี้ไก่
น้องน้องไก่
เป็นน้องมันบ่
ก็กกปีมัน
ปีกมัน
น้องปีมัน
ท้องเท่าไหร่
นี่สองโลตัวนั้นโลหนึ่ง
คงอะไรนี่สองโล
นี่แล้วก็ชิป
ฮะ
แล้วก็ชิป
โอเค
ต้องโลร้อยหนึ่ง
เอากระต่ายเขาไปเอามานำ
อืม
แปลว
ไตมันแปดสิบบาทไตมัน
บ่
บ่มีเครื่องในรวมบ่
โบ อีกสองโลครับโลเดียวละร้อยหนึ่ง สองโลร้อยกว่าสิบ
อืม เอาน้องมันเหรอ
เออพวกปีกมันนั่นแหละทงหนึ่ง ทำยังอีก
อย่างเดียวบ่
นี่ก็ปลาทูนี่
แม่โลหกสิบ
เนี่ยมันทงอะไรเนี่ย
โลเท่าไหร่ก่อนนี่
ห้าสิบหรือหกสิบ
เอาโลหนึ่ง
ห้าสิบบาท
พี่น้องเอ้ยมากวางมาไกลมาสืบปลาทู
อันนี้มันแซ่บ
แม่นแหละอาหารทะเล
อืม บ้านเฮาผมมีทะเล
หืมบ้านเฮาบ่ได้มีเด้
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไม่มีทะเล
เอามาจากฝั่งพุ่นได้นี่เนาะ
ห้าสิบบาท
หมูยอเนี่ย พูดอะไร
อันนี้นะคูละแปดสิบคูละสี่สิบ
ก็สำคัญเลย อันเดียวสี่สิบสองอันแปดสิบ
เออ เอาบอก
เรียกว่าที่ที่ อืมใช่แล้วมาไข่ใช่
ซื้อกุ้งกับหมึกพี่น้องจ้า
ส่วนใหญ่เป็นตลาดริมท่าเขาเจ้าจะใส่เงินบาท
ได้แล้ว
เงินไทย
สามร้อยเก้าสิบ
เอาเจ้าคือบ่หิวหู มา มาให้หยังบ่ มาเถอะ
โทษทานของการบ่ถือกระตาแน่นี่แหละ ฮะ สูนี่มาพากันถือ
แต่ก็ไข่ ไข่บดแดงก็แตกเบิด แม่มยัง ได้พอ
จักแม่มยังอีก ชันนี่ ชันนี่ ชันนี่
สบายดีปะลุง
อันนั้นสุดหมูกระทะบ่
เอา
อุ้ยปีกเป็ดบ่นั่นน่ะ แม่นบ่ ปีกยังอันนั้นน่ะ
ปีกเป็ด
ทงเท่าใดบ่
ถุงละร้อยห้าสิบสองโล
ร้อยห้าสิบบ่ โอ้ย เอาทงหนึ่ง แต่น่าเฮยออกนะ นักเด้ ได้ของกับบ่หลายดอกพี่น้องโอ้ย เนาะปกติมันสิมีลำไยเนาะของไผ่ของเมือง มึงเอามาอยู่ท้าย อืม ของข่อยน่ะได้กุ้งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้ปลาหมึกโลหนึ่ง แล้วก็ได้
อันต้องมาเขียวนะไม่ค่ะได้
โอ้แล้วก็ได้หลายอย่างอยู่พุ่นนั่น
ของเขา
เอา
ของเรา
ยาย
ฝาถือ
อืม
ไม่ไหว
อืม พี่น้องจ้าโอ้ย พี่น้องจ้าเฮาก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อเมื่อนี่ก็มืดค่ำ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ยลูกข่อย
นอนบ่อิ่ม
ขึ้นรถแล้วก็งอกงอก
รับ ขึ้นรถแล้วก็รับ
ไปละจ้าพี่น้อง ดีใจนำทุกคนที่ถูกเลขเด้อ ขอบใจหลายๆที่ติดตามน้องเอียง มาแต่ตลาดแล้วพี่น้องอู้ตะเวนกำลังตกดิน มาผมว่าจับเป็ดขาย หน้าแม่บักเทนบ่แม่นดอกเป็ดมันน่ะ บ่แม่นมันอยู่น้ำเฮานี่ เป็ดมันปัดสิเข้ามาอ่ะมั่วไก่ปะนี่